ครับกำลัง ทานข้าวพอดีพี่ประมวลส่งไลน์มาบอกว่าเคียวริสึสองหกสองห้า เร่งเร่งไม่ได้ครับเร่งวูบตัวนี้ตัวนี้ ตอนแรกพี่เขาโทรเข้ามาบอกว่ามันเร่งไม่ขึ้นนะครับหลังจากที่เก็บไว้ เดี๋ยวลองโทรหาพี่เขาก่อน <coughs> ไม่รับสาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ประมวล
ครับผมครับ
พี่พี่ประมวล สอบถามข้อมูลหน่อยไอ้เครื่องนี้ พี่ได้ได้เทสมันก่อนหรือยังตอนที่ที่ส่งกลับไปอะครับ
ตอนที่ไอ้ส่งมาเนาะ
ครับพี่ตอนที่ผมผมส่งคืนอ่าโอเคสตาร์ทติด
พี่ก็สตาร์ทติด ใช่ใช่แล้วมันเร่งมันเป็นวูบ
เร่งไหมมันบอบบอบบอบ
พี่พี่ก็เลยถามว่า
อ่าฮะ
ก็เลยถามว่ามันวูบก็เลยบอกให้พี่ปรับไอ้น็อตสองตัว
ครับพี่
แต่แต่พี่ยังไม่ปรับ
อ๋อโอเคเข้าใจตอนตอนตอนที่พี่
ครับ
อ่าสตาร์ทนี่คือสตาร์ทหัวเปล่าหรือว่าใส่ใส่หางแล้วครับ
ใส่หางเหรอครับ
ใส่หางแล้วมีมีใบตัดไหมพี่
ครับ มีครับ
อ่าอ่ะอันนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ซักประวัติเหมือนหมอเลย สตาร์ทง่ายไหม ตอนแรกก่อนเอาตอนแรกนะพี่เอาตอนตอนที่คืนของไปก่อน
โอ้ยาก สตาร์ทได้แต่ว่ามันวูบ
สตาร์ทได้ อ่าสตาร์ทได้ง่ายแล้วก็และตอนนี้พี่ตอนนี้
ครับ ก็ ก็ดึงพอสมควรนะ
ตอนนี้คือใส่น้ำมันไปแล้วดึงพอสมควรประมาณกี่ทีได้พี่
ดึงเยอะอยู่นะ โอ้ยเป็นสิบ
อ่าได้โช้คไหมครับ
โชคครับ
โช้คอ่าโอเค อ่าพอติดแล้วดับเครื่องแล้วติดใหม่คราวนี้ติดง่ายไหมครับอีกเป็นสิบทีไหม
ก็ก็ติดอยู่ครับ
อ๋อโอเคงั้นงั้นเราเราตัดปัญหาเรื่องเรื่องติดยากออกไปเพราะว่าเครื่องถ้าไม่มีน้ำมันตอนแรกเนี่ยยังไงมันก็ต้องประมาณนั้นอยู่แล้วเบื้องต้นเนี่ยผมเข้าใจว่าอ่าน้ำมันน้ำมันน่าจะไปไม่พอมากกว่าทีนี้ตอนที่ดู ดูรูปที่พี่ประมวลส่งมานึกออกแล้ว
ครับ
ว่ามันเป็นยังไง
ครับ
อ่าสองหกสองห้าหลังโก่งตัวนี้มันจะมีตัวจูนน้ำมันอยู่สองที่ ถ้าเราตั้งเครื่องปกตินะพี่ประมวลนะก็คือมันจะมีด้านบนด้านบนคืออยู่ในรู
ครับ ครับ
อยู่ในรูที่มันมีน็อตเบอร์สิบตัวเมียพี่เห็นไหม
ครับ ครับครับเห็นครับ
อ่าด้านในนั้นน่ะมันจะมีเข็ม เข็มตัวนี้มันสามารถจูนได้โดยใช้ไขควงแบนเล็กๆพี่พี่ประมวลเคยเห็นไขควงที่เขาขายตามตลาดไหมที่เป็นไขควงนาฬิกา
ครับ มี พี่มีอยู่พี่
อ่าโอเคเจ๋งเลยพี่อ่า
ครับ
เบื้องต้นเลยก็คือพี่ประมวลหมุนตัวเนี้ยออกประมาณหนึ่งส่วนสี่รอบต่อครั้ง
ครับ
พี่พี่ประมวลไม่งงนะก็คือตอนนี้คือพี่ประมวลอ่าหมุนหมุนก่อนได้เลยหนึ่งส่วนสี่รอบนะครับแล้วก็สตาร์ทดูนะครับพอสตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ยลองเร่งกำไกเร่งดูค่อยๆกำเข้ามาพี่อย่าเพิ่งปูดทีเดียวนะแล้วก็ผมรบกวนให้พี่ไปเทียบกันระหว่างตอนที่ยังไม่จูนกับตอนที่จูนถ้ามันดีขึ้นโอเคปล่อยเท่านั้นก่อน
ครับไม่งง ครับครับ ครับ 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 ครับ
แล้วหลังจากนั้นจะมีตัว ใต้
ครับครับ
ใต้ลูกยางดันน้ำมันพี่มนเล็งเข้าไปจะเห็นใช่ไหมครับ
ครับ เห็นครับ
อ่าตัวนั้นเป็นตัวปรับน้ำมันรอบสูง ไอ้สองตัวเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันพี่อ่าพี่ประมวลเคยเคยดูคลิปผมไหมที่บอกมีจูน H จูน L อ่ะเคยเคยเคยดูไหมครับ
เอ่อตัวไหนมันเป็นอากาศตัวไหนเป็นน้ำมัน
มันน้ำมันทั้งคู่เลยพี่ประมวล
รอเหรอ
ถ้าถ้าจูนเข็มด้านบนเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเราให้น้ำมันมันขึ้นมาคือให้ติดง่ายก่อนนี้พอรอบสูงเนี่ยเราจะไปจูนตัวนั้นช่วยได้ถ้ากรณีที่เราจูนตัวตัวด้านบนแล้วเนี่ยมันติดง่ายแล้วเหมือนจะเร่งมาเหมือนจะเร่งมาแต่ว่าอาจจะอาจจะแบบรอบไม่วีดไม่วีดเนี่ยเราจะไปจูนตัวล่างถ้าถ้าพูดง่ายเอาให้ใจเข้าใจง่ายๆคือจูนหยาบจูนละเอียดแล้วกันจริงๆมันไม่ใช่นะมันคือจูน
ครับ
H กับจูน L เข็มเนี่ยเข็มเวลาเราจูนหมุนออกนะ เข็มมันจะยกขึ้นตามเกลียวมัน ก็จะทำให้ เปิดช่องน้ำมันให้มันใหญ่ขึ้น ดังนั้นพอช่องใหญ่ขึ้นเนี่ยน้ำมันก็จะขึ้นได้เยอะขึ้นนึกออกไหมพี่ ซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันต้องสตาร์ทติดง่ายก่อนอย่างแรกเลย
ครับ
ส่วนเร่งไม่ขึ้นขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยเราค่อยๆปรับทีละหนึ่งส่วนสี่รอบ พอมันเร่งขึ้นแล้วมันจะธรรมชาติมันจะเสียงไม่ใสเสียงไม่ใสหมายถึงว่าเราเบิ้ลได้แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันมันไม่วีดไม่จี๊ดไม่รอบไม่สูงเลยอันนั้นให้เราไปปรับตัวใต้
ครับ ครับ
ลูกยางดันน้ำมัน
ครับ
อ่าครับมันจริงๆมันต้องฟังฟังอาการก่อนพี่ก็คือหนึ่งเอาเอาเอาง่ายๆพี่หนึ่งพี่จูนหนึ่งส่วนสี่รอบก่อนนะ ถ้ามันยัง
ครับ
ยังไม่ติดง่ายภายในสองทีจูนไปอีกหนึ่งส่วนสี่รอบแต่ผมเข้าใจว่าไม่น่าเกินครึ่งรอบตัวนั้นนะถ้าเกินครึ่งรอบมันน้ำมันจะขึ้นเยอะเกินแล้วท่วม นะครับอ่าแล้วเสร็จแล้วพี่
เดี๋ยวนี้นี่ปัญหา
ฮะว่า
ปัญหามันมีอยู่ว่าน้ำมันมันหยดเดี๋ยวนี้นี่ออกจากตรงที่กรอง
หยดตรงที่กอกตรงที่กอกตรงไหนพี่พี่
คาบู ตรงที่ ตรงตรงที่ไอกรองอากาศเนี่ย มันหยดบริเวณนี้แหละตรงออกมาจากคาบูนี่
หยด หยดที่กองอากาศหยดที่กองอากาศแสดงว่าน้ำมันเกินพี่ประมวล
ออกออกมาจากครับ
น้ำมันเกินแล้วแหละก็คือปล่อยไว้เฉยๆมันหยดเหรอครับหรือว่ายังไง
น้ำมันเกิน ครับปล่อยไว้เฉยๆก็หยด
อ่าหยดคราวนี้สตาร์ทยากใช่ไหมครับ
ยาก
ใช่ใช่แสดงว่าท่วมพี่ประมวลถ้าอย่างนั้น อ่า เดี๋ยว
พี่พี่เป่าอารมณ์เป่าอะไร เป่ามันรั่วเปียกมันเกินเลยเดินไปเนี่ยยังไม่ได้สตาร์ทนะ
แล้วแล้วมัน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 ก็หยดอยู่ปกติใช่ไหมครับ
เขาไม่หยดอยู่
ตอนนี้ก็หยดใช่ไหมครับ
รอย ครับ
ตอนที่พี่ test ครั้งแรกเลยอ่ะพี่เอาน้ำมันออกแล้วพี่ได้สตาร์ทเครื่องให้ดับไปไหม
ดับเลย
ดับเลยก็แสดงน้ำมันหมดเลย
ครับ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าน้ำมันมันขึ้นเกิน
ก่อนที่จะโทรหาเนี่ยพี่สตาร์ทแล้วนะสตาร์ทประมาณสิบครั้งแล้วมันติด
อ่าฮะ
ติดก็มาติดก็เดินเบาไปสักระยะหนึ่งก็มาเร่งแล้วมันวูบวูบ
อือฮึ เอ่
เอ๊ะมันปรับตัวไหน <laughs>
อพี่พี่ประมวลเอาตอนตอนนี้พี่อยู่หน้าเครื่องไหม
เลยไหม อยู่ครับ
พี่ประมวลลองสตาร์ทหน่อย
ครับ
สตาร์ทสตาร์ทปกติเหมือนเราสตาร์ทเครื่องธรรมดาทั่วๆไปเลยพี่ผมจะผมจะ test ว่าไอ้ที่น้ำมันหยดเนี่ยมันมันหยดเข้าไปข้างในไหม
อะไรนะครับ ครับ
ลองลองสตาร์ทเลยครับ
พี่ถอดข้อพี่ถอดเอากรองอากาศออกเนี่ยครอบครับ
ถอดกรองอากาศได้ไม่เป็นไรพี่ลองลองสตาร์ทเลยครับ
ครับครับโอเคครับ
ครับ พี่ประมวลลองกำเร่งครับ ฮัลโหล
มันเร่งครับเร่งไม่ได้มันดับ
เร่งแล้วมันดับพี่ประมวลเอาโช้คลงอย่าง
ลงนะครับ
เอาลงแล้วใช่ไหมครับลองสตาร์ทสักสองทีพี่ตอนนี้เลย
ครับ
ลองเร่งดิพี่ลองเร่ง เหมือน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 จะได้ครับเหมือนจะได้
ครับ
เป็นไงบ้างพี่พอดีเสียงผ่านไลน์มันไม่ค่อยชัดครับ
มันก็มันก็วูบอยู่นะ
มันวูบอ่า
เดี๋ยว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 พี่จะเบิ้ลให้ดู
ครับครับครับ
เร่งให้ดูครับ
ฮัลโหลครับพี่
ได้ยินไหมครับ
ได้ได้ยินครับแต่ว่ามันมันไม่ค่อยชัดอ่าใบมีดของพี่เป็นใบมีดขนาดไหนครับ
ครับได้ยินไหม ใบมีดสิบสี่
สิบสี่ใบใบมีดตรงเหรอครับพี่
ครับ ครับครับใบตรงสิบสี่
ก็ก็ก็จริงๆด้วยภาระมันก็น่าจะไปได้อยู่เอ่อพี่ประมวลอ่าตอนเนี้ยเอาง่ายๆคือไออาการท่วมหยดเนี่ยเราเราเราไม่กังวลแล้ว อื
ครับ
ม ผมผมอยากจะให้พี่เอาไขควงนาฬิกาที่ว่าเนี่ยครับ
ครับ
จูนตรงใต้ ใต้ลูกยางดันน้ำมันในขณะที่พี่สตาร์ทเครื่องนะพี่สตาร์ทเครื่องแล้วก็
ครับ
อ่าวานให้ใครช่วยกำคันเร่งให้หน่อยหนึ่ง กำไปตรงจุดที่มันวูบอะพี่อย่าเลยวูบนะเอาตรงที่มันวูบอะแล้วพี่ประมวลลองค่อยๆคลายออก
ครับ ครับ
ถ้าคลายออกแล้วมันยังไม่หายวูบพี่ค่อยๆคลายเข้าในขณะที่เขายังกำเร่งไว้นะทีนี้อาการของเครื่องเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปคือมันจะเร่งขึ้นหรือเร่งไม่ขึ้น
อ๋อ ครับ ครับ
นั่นนะครับไอ้ตัวนี้คือถ้าเราเราพูดให้เข้าใจง่ายคือปรับละเอียดแล้วเพราะตอนนี้คือทีสองทีสามทีมันก็ติดแล้วเข้าใจว่าตัวบนเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปยุ่งมันแล้วล่ะพี่
ครับ ครับ
เนาะ พี่พี่
แสดงเป็นที่ตัวล่างเนาะ
อ่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่ตัวล่างมากกว่าเพราะว่าตอนที่ผมทำคลิปไปเนี่ย
ครับ
เราเราลองบนที่มันไม่มีโหลดมันเป็นหัวเพียวๆนึกออกไหมพี่
ครับครับ
มันก็อาจจะเป็น error ตรงนั้นได้ที่ผมจูนไปแล้วเนี่ยมันจูนตัวเปล่ามันยังไม่ได้แบกน้ำหนักอะไร ทีนี้พอพี่ไปใส่ใบสิบสี่เนี่ยมันอาจจะอาจจะมีมีผลตรงนั้นทำให้น้ำมันเนี่ยมันจ่ายไปไม่พอก็ได้
เออ ครับ
ลองลองดูพี่ถ้าถ้าได้ไม่ได้ไงพี่พี่โทรแจ้งมานะครับ
ครับ
ถ้าสุดท้ายแล้วมันโอ้มันมันไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวส่งมาให้ผมทั้งไปทั้งกลับเดี๋ยวผมออกค่าใช้จ่ายเองพี่
เดี๋ยวอะ เดี๋ยวไอเดี๋ยววันนี้ผมต้องรอคนมาช่วยก่อนนะ
อ่าโอเคโอเคพี่ได้ได้ได้
อยู่อยู่คนเดียวที่จะ
มันเป็น multifunction ใช่ไหมพี่ประมวล
ใช้สักระยะหนึ่ง ครับ
อ่ามันมีอีกอย่างหนึ่งไอ้ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือด้านบนเนี่ย <coughs> ที่สายเร่งมันเกี่ยวอยู่นะพี่บนหัวคาร์บูเรเตอร์เราสามารถเอานิ้วโป้งง้างได้นะพี่ ถ้าพี่ไม่อยากรอใครให้มาช่วย พี่ลองกำคันเร่งดูปึ๊บปึ๊บแล้วก็ดูบนหัวคาบูครับมันจะมีส่วน
อ๋อเห็นอยู่ครับ
อ่านั่นแหละครับพี่พี่ก็สังเกตว่ากำไปตรงไหนแล้วมันจะวูบ
ครับ
พี่ก็ดูไว้เสร็จแล้วพี่ก็เอามือง้างตรงนั้นเลยพี่แล้วก็จับมันไว้เลยจากนั้นลองลองจูนดูพี่จูนตัวนี้ค่อยๆนะพี่ต้องเน้นว่าค่อยๆจูนเข้าหรือออก
ครับ ครับ
มันจะต้องไม่เกิน ไม่เกินครึ่งรอบพี่อย่างละครึ่งรอบออกก็ไม่เกินครึ่งรอบเข้าก็ไม่เกินครึ่งรอบถ้าสมมติมันไม่ใช่พี่เอากลับมาที่เดิม แล้วลองดูพี่พี่พี่ลองได้ทั้งบนทั้งล่างไม่ต้องกังวลพี่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยมันไม่จบจริงเนี่ยพี่ส่งมาค่าใช้จ่ายเป็นของผม
ครับครับ
นะโอเคแต่ว่าอยากให้พี่ลองก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยถ้าคาร์บูเรเตอร์มันเริ่มเสื่อมไปจากการใช้งานเนี่ยเราต้องมีการปรับจูนเพิ่มพี่จะได้เข้าใจอากัปกิริยามันมันก็จะได้ง่าย
ครับ คือตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะมันเป็นมาสี่ห้าเดือนแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่เพราะว่าเพราะว่าจากที่พี่ที่พี่เล่าให้ผมฟังอ่ะพี่เก็บเครื่องถูกต้อง
หมอก็ให้คิวแล้วทีนี้นี่
เพราะว่าน้ำมันหมดไปดังนั้นถ้าผมซ่อมจบจริงเนี่ยมันมันมาหยิบตรงไหนมันก็ต้องได้
ครับ
<laughs> ไม่ต้องกังวลพี่ก็ก็เดี๋ยวถ้าพี่ลองเลย
มัน มันมันมัน
พี่ลองได้ทั้งบนทั้งล่างนะแต่ว่าไม่ควรจะเกินครึ่งรอบอย่างละครึ่งรอบแต่ว่าแนะนำให้พี่พี่ดูไว้ว่าเฮ้ยเดิมปัจจุบันนะตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งไหนหมายถึงตัวจูนบนจูนล่างนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆหลงจริงๆเนี้ยไม่เป็นไรพี่ โทรมาใหม่แต่สมมติมันไม่ไหวจริงๆผมไม่ไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้แล้วส่งมาทั้งไปทั้งกลับทั้งค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นของผม เพราะพี่เก็บเครื่องถูกต้องไงครับพี่เก็บเครื่องถูกต้องเครื่องมันควรจะอยู่ในสภาพที่ผมผมเหมือนเหมือนถ่ายคลิป
ครับ
ผมไปดูคลิปแล้วพี่เมื่อเดือนกุมภา เมื่อเดือนกุมภาปลายเดือนแต่ว่าเนื่องจากที่พี่เก็บถูกต้องอ่ะมันจะยังไงมันก็ต้องใช้งานได้เนาะ
ครับ หมดน้ำเที่ยงดับเลยดับคาเครื่องเลย
<laughs> ครับพี่นั่นแหละพี่เก็บถูกต้องแล้วอยากจะให้ทุกคนเก็บแบบนี้เหมือนกัน
วันนี้ก็เติมไม่เยอะกะว่าจะมันดับอีกคงคงคงตัดไม่ได้แล้วล่ะฝนจะมาแล้ว
<laughs> ลองลองดูพี่ลองดูอย่างอย่างน้อยก็คือพี่ได้ได้ลองสัมผัสเสียงเครื่องว่าเสียงเครื่องแบบนี้มันใช่มันไม่ใช่จะจูนตรงไหน
ก็
ซึ่งนี่แหละครับเป็นเป็นเป็นจุดตายจุดตายของลูกค้าหลายๆท่านเลยที่แบบไม่กล้าจูน
ครับ
กลัวว่าจูนแล้วมันจะเพี้ยนแต่สำหรับลูกค้าผมไม่ต้องกลัวครับจูนไปเลย
ครับจะยังไงจะจะแจ้งทางไลน์ครับได้ผลประการใด
ได้ ได้ได้ครับพี่ประมวล
ครับผมขอบครับผมขอบคุณมากครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ และวันนี้ครับพี่ประมวลได้ไลน์แจ้งเรามาแล้วนะครับว่าคุณพี่สามารถจูนเครื่องเคียวริสึสองหกตัวนั้นเป็นที่สำเร็จแล้ว หากท่านใดสนใจว่าความเป็นมาของเครื่องตัดหญ้าเคียวริสึสองหกสองห้าของพี่ประมวล มีความเป็นมาอย่างไรลูกชายหมอใจซ่อมอะไรไป เครื่องนี้น่าสนใจครับคุณพี่ประมวลโมโหมากตอนที่ซื้อเครื่องมาตามไปดูได้ครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ด้วยนะครับมีทั้ง YouTube และ Facebook ครับไปดูกันครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับเครื่องมือเกษตรบายลูกชายหมอใจครับสวัสดีครับ